เอ้ย
แม่ตึ๋มกำนันแพว่าเป็นน้ำข่อยล่ะที่มาเฮ็ดช่องให้เจ้าพะนะ
น้ำเจ้าผู้เดียวเป็นน้ำเจ้าผู้เดียว
เจ้าผู้เดียว
เป็นหยังฮะนี่ยามมาซื้อของเป็นหยังไดก่อ
นั่นในเมื่อ
อ้าวเป็นหยังคือนานได้เมื่อ
ถ่ายคลิปอยู่นี่
เก็บไป ได้อีกเหรอกำนันเอ้ย
ถ่ายอีกแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายอีกแล้ว
อันสั่นล่ะเป็นดาราเนาะเป็นดาราคนดังก็เป็นสั่นล่ะ
เมื่อยไหล
แม่ตึ๋มใกล้จะได้พินแล้วเด้อแม่ตึ๋มใกล้จะได้พินแล้ว
จ้า
อันเจ้าบ่มาบอกแล้วเฮ็ดช่อง YouTube ก็บ่ยาก
เอา สวัสดีละกำนัน
เออเนาะ
สวัสดีดารามายามเนาะแม่เนาะแม่ฝอยคือกันนั่น
เออ
เมารถ
ล่ะจ้าเอาพอดีเจ้าเราเมียนำเนาะ
เมารถ โอ้ยยางเอารถแล้วยางมา
เอ๊ะ
แล้วเมื่อเฮ็ดหยัง
บอกบาปแล้วเนาะเจ้าก็ได้
แล้วเฮ็ดไหนมาแล้วยางมาเนาะ
เอาคือผู้งามแต่มื้อนี้จะสอยเส้นใหญ่แต่มื้อนี้
ประมาณที่ท่ารีบมัน
ผมก็ตัดทรงไหมผมก็ตัดงาม
จับไปถึงสีแดงแดงไปเลย จะมีลิปมันขายป่ะแม่
บ่โอ้มันอยู่นำอันนั้นก็
อยู่นำอันนั้นเด้
จะปิงซ่องบ่
มันอยู่นำสปริงซ่องตัว
โอ้ยบ่
โอ้เราบ่เอาดอก
เอาเกาตาลิเอา
เอาบ่
แกเอาจะรีบเลยป่ะแม่
โอ้ยนายเรากำนันนี่ก็ได้
แกเอาจะรีบแม่บ่จะปิงซ่อง
เบิ่งกันแม่เบิ่งกันมันยังบ่ แม่สวัสดีจ้า
ลูกค้าแม่ตึ๋ม
ไปมาส่งของขึ้น
ใกล้สิปีใหม่แล้วค่ะพี่น้องมื้อแลงนี่ก็สิพากันกินกันเด้อค่ะนิดๆหน่อยๆ
แม่มื้อแลงหมู่ข่อยจะสังสรรค์ให้เจ้ามี เรามียาแถมให้หมู่ข่อยบ่
เอาแน่
จักสิแถมยังเอาแต่น่ะแถมอันนี้จ้ะซั่นน่ะ
<laughs> เอาบ่ต้องเอาอันนั้นให้มันเอาตะลิบให้มัน
เอาแต่รีบแม่แม่
เอาจะเว้าสิสปริงซ่อง
บ่
สปริงซองมาให้หนู
สิท่าก็ให้แม่ไฟซะเนาะไปแก้ปันให้เราซั่น
เออนี่
เสียไป
เขาบ่ใส่ดอกของจั่งซั้นเขาว่ามันโบราณ
ผู้ใดสิเอาโอ้
มีแต่ยายไฝนี่ล่ะมักใส่
มีเพิ่นอยากได้อยู่ มาข่อยทายเจ้าก็ได้นั่นน่ะ ทายเจ้าลงใส่น้ำกำนันจักหน่อยแน่เห็นว่าก็ได้
เอา จับ ดีๆเด้อจะไปจับถือปุ่มอันนั้นมันนั่นเด้อ พี่น้องเอ้ยแม่ยายไฝก็น้ำหนักขึ้นอีกแล้วล่ะ
เอาคือบ่แกล้ง
น้ำหนักขึ้นย้อนแม่ตึ๋ม
<laughs> แม่บ่แกล้งดิแม่ทางนี้ยังสิแกล้งทางนี้บ่
น้ำหนักขึ้นย้อนแม่ยายตึ๋มค่ะ
โอ
ว่าแต่เฮามาหา
้ยมันจอยได้ก็บ่มีผัวนำเขาเดี๋ยวสิไปจอยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
<laughs> แกล้งล่ะ
ไปถามเจ้าดู
กำนันพุ่นน่ะเพิ่นทาปากแดงแล้วงามแล้ว
เพื่อหยัง จะไปจอยเพื่อหยังจอย
แม่ฝอยก็ถ่ายเอาเล่าอยู่เรามาก่อนกำนันกำนันมารุ่นก็เลยถ่ายคลิปเพิ่นขอถ่ายเพิ่น
บ่มีก็ให้กูลด หุ่นแหน่เป็นหยังเนาะ
โอ้ยให้เรานั่งยับมาพุ่นแม่ยับมา
จอยเขาบ่มีผัวหรอก
บ่เป็นตานายเนาะจอยได้ก็ต้องมีผัว
เราก็อยากเป็นโสดเนาะเราก็บ่อยากมีผัวมีผู้สาวผู้บ่าวล่ะ เอาอยู่ผู้เดียวแล้วสำบายแล้วว่า อันอยากเลี้ยงก็เลี้ยงกำนันกับแค่สี่โลดเนาะแล้วว่า
ซุมื้อนี้พายกระเป๋าก็ได้เอากระเป๋ามาบังโผเจ้าของไว้โผออกจะมันหนักใจคักแน่ซะ ผักนางต่างหญ้าก็มาเอาร้านแม่นี่ล่ะ
<laughs>
แม่เลาสิได้แถม
เราว่าเป็นนำแม่ตึมเลยเรา
แม่บักแตงโมหมู่บ้านมันกินหมดอยู่
แหน่จั่งซั้นแล้ว
ยังอยู่เปียง
มันเน่าอยู่บ่
บ่ยังคือมันบ่แดงก็อย่ามาขึ้นอยู่
แต่ว่าหวานอยู่เด้บ่แดงแต่ว่าหวาน
<laughs> จั่งใดก็สิบ่แดงกำนัน ฮะ
มันหวานอยู่แต่ว่ามันบ่แดง
บ่แดงก็กินโลดแต่มันหวานอยู่
เข้าไปกดอ่านแหน่อีเมลเขาส่งมาให้อิหยังนั่นน่ะอ่านเป็นแหน่
<laughs> ปวดก็บ่เป็นแม่เอ้ยเออ
ลูกหลานก็บ่อยู่นำพี่น้อง
เออ
คันเจ้าบ่เฮ็ดให้เราบ่ยากปานนี้เด้ ไปบอกให้ เขาจะบอกว่าเออเมียจะท้ายรถจังซี่บ่ยากป่านนี้ซ้ำ
เราก็อยากให้ได้นี่ล่ะเราก็อยากให้เป็นดังนี่ล่ะ
อันนี้อีหยัง บอกเพิ่นเนี่ย
น้ำแม่ไฟ
อยากให้เรามีเนาะอยากให้เรามี YouTube เนาะบาดให้เราถ่ายเล่นๆซื่อๆมันปั่นผ่านกฎนั่นเฮ็ดจั่งใดซั้น
เออ
ข่อยญาติเจ้าไปบอกแม่แต่เฮ็ดอีกอยู่นะ
กูบอกแล้ว กูบอกพ่อใหญ่แต๋แล้วพ่อใหญ่แต๋บ่เฮ็ด
เออ
แล้วบ่เฮ็ดน่ะดีแล้ว
แม่เจ้าก็เฮ็ด YouTube คือแม่ใหญ่ตึ๋มในปังฉันว่าจั่งซี้
เออ
มีแต่หัว ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกค้าหลายๆนั่นก็สิยากโทรมาเอิ้นกำนันแพไปถ่ายคลิปให้เด้เนาะ
โอ้ย ได้กินมาแล้วก๋วยเตี๋ยวสิพาทายอยู่หั่น
กำนัน <laughs> กล้าจะตายเจ็บอยู่
เส้นก็สิลวกไว้หั่นสิเปียเอนี่อีกนะครับ
เจ้ามาใส่กำนันเจ้า
ข่อยมาแล้วเอารถไหมแม่
เอาเมื่อวานฝากแกงผักขี้เหล็กไปให้ได้กินบ่ล่ะ
ฮะ
กิน
ฝากแกงผักขี้เหล็กไปให้
กิน กิเล็กเส้นหนัง
กินนำกันนี่ล่ะเขยอยู่หน้า
แม่
เออ
บ้าน
กินซ่อนกับตั้งเงินอีกคือเอาน่ะ
ถ้าได้กินอยู่
ฝากอีเคที่ไปมา
ฝากไปนำเคซี่ไปนั่น แม่ว่าไปโลดกำนันเล่าบ่มาว่าซั่นเลาว่าแล้วท่านได้มาว่าซั่น ไปตัดผมใส่ล่ะคือรอขึ้นมื้อนี้ หน้าก็ขาวขึ้นโอ้ยแม่ฝอยเราก็บ่อ้วนดอกนั่นว่าแต่เจ้าของอ้วนอยู่หั่นล่ะ
มันจีน
อ้วนแม่แม่
บ่เบิ่งหยังก็บ่อ้วนดอกหุ่นก็ดีอยู่ดอก
ไปสัมผัสได้
บ่อ้วนเท่ากำนันเด้น่ะมันคนละหุ่นกับกำนันอยู่
บ่ได้ก็บ่มีผัวเรา แม่มาแล้งมันค่อยสิสังสรรค์เด้อ
<laughs> สิเอาหยัง
เจ้าจะเห็นเราไว้กับแก้มก็ว่ามา
ให้ไปกินนำบ่เดี๋ยวนี้
ไปอยากไปก็ไป
ให้ไปกินนำบ่
ไป
สิไปถ่ายคลิปมันน่ะ
เราบ่ไปกินเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปหั้นแหล้ว
<laughs> มาหาบ่โลดสิไปถ่ายคลิปจัก 2-3 นาทีโอ้จัก5 นาที ตอนมึงเจ้ากินเนาะกำนันไปถ่ายเอาแน่กินอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มีเฮียนแล้ว
เออ
หน่อไม้
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
หน่อไม้
ขอบคุณเด้อแม่ฝอยเด้อที่มาเฮ็ดธุระให้ซุอย่างเด้อจ้าเด้ออิหยังก็ได้
จ้าๆแม่เอา
YouTube ก็แม่นเลาล่ะมาลงให้แม่ตึมก็จังมีปานนี้
ก็แม่นเล่านั่นล่ะเล่านั่นล่ะ
ก็ <laughs> เอาเราก็อยากให้เป็นซ่องยอแล้วก็เลยมาเฮ็ดให้เนาะ เราก็ดีอยู่เดะล่ะ เราเป็นไทบ้านอื่นเมืองอื่นพุ่นเราก็มาดึงมาแก่นเราก็เฮ็ดให้ปานนี้ก็ถือว่ามันดีอยู่เดะล่ะกำนันเจ้าอย่าไปหาว่าให้เรา
3 สัปดาห์28 มื้อเด้เนาะล่ะ
เออ
อิหยัง
เราก็เว้าหยอกแม่ฝอย
73
3 21
เล่นไปจั่งซั้นล่ะ
21 มื้อเด้แม่
ฮะ
21มื้อเดี๋ยวมันก็มาฮอดแล้ว
ติ
เขาส่งมาตั้งแต่วันที่15พู้น
จั่งบ่ได้จัก 2-3 หมื่นอีหลีเนาะกำนันสิพาไปเลี้ยงเนาะ
ว้าย
มันสิได้พอ 3,000 บ่แล้ว
แต่เท่าไหร่ก็เอารถงั้น
เท่าใดเก่าโลดเงินบ่ได้ว่าดอก
แม่เบิ่งให้เลาผิดมันเป็นยอด
เอ้า
B มันบ่แม่นตัว S คือของแม่
ก็บีคือหยัง
อืม
เงินน่ะแม่ที่มึงว่ามันเป็นเงินบาทก็มีเป็นเงิน
เป็นบาท
US ก็มีจั่งซี้
ของข่อยก็เป็นบาทนั่นแหละ
เออ
เป็นบากำนันได้หลายปานใดบัดออกมา
จักอย่างนี้ว่าท่านเบิ่งอยู่
เขาบ่ให้เว้าเรื่องอันนั้นใน YouTube เด้แม่
โอ้บอกเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เขาบ่ให้เปิดเผยสู่กันฟัง
เออ
เอาล่ะ
เอากำนันสิเลี้ยงจักทุ่ม สิเลี้ยงจักทุ่ม
มื้อแลงพู้นล่ะ
นี่ล่ะ
เอามาเอาแม่ตึมไปถ่ายคลิปนะ
6 โมงแลงนี่ล่ะ
เอาขอบคุณคุณแม่ฝอยทองยองใยชาแนลเด้อจ้าเด้
จ้า
อ กำนันเออ
FC แม่ตึ๋มก็กำลังหลายไปฝากติดตามแม่แพไฝกับกำนันแพนำแหน่
จ้ากำ
คลิปละเป็นหมื่นพู้น
เป็นหมื่นก็มี
เอ้ยหลายคือหยังนี่เราถ่ายเป็นเนาะ
อีพ่ออีแม่เอ้ยบัด
เอากำนันก็สวัสดีจ้าเด้อกำนันเด้อขอบคุณกำนันหลายๆเด้อทั้งสองคนนั่นล่ะจ้าคันบ่มีกำนันกับแม่ใหญ่ฝอยทองนี่ก็บ่มีช่องก็บ่มีคนมาติดตาม
สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า <laughs>
<laughs> เอาคำนั้นปิดช่องให้แน่นั่น ปิดให้แน่นั่นเจ้า เว้าเถอะแม่
ติดตามช่องแม่ตึ๋ม ชาแนลด้วยจ้า
จ้า
ติดตามกดไลค์กดแชร์
เอาแม่ฝอยเว้าเถอะแม่
จ้า ฝากติดตามช่องแม่ตึ๋มด้วยเด้อค่ะเด้อ ให้พี่น้องโชคดีปีใหม่สุผู้สุคนเด้อค่ะ
จ้าขอบคุณ
ผู้ใดกดซับสไครบ์แม่ตึ๋มค่อยรวยค่อยรวยค่ะ รวยคือแม่ตึ๋มนี่ล่ะ
จ้า ขอสมพรปากจ้า
แม่ตึ๋มจะให้กลมหนึ่งมาแล้ว
<laughs> เจ้าเอาดอกกลมเอาแนวอื่นจ้ะ
เอาปิด ปิดพอแล้ว
อ่ะ ขอบคุณมากจ้า แม่ตึ๋ม ชาแนลเด้อนี่จ้า